ยังนินทาแม่กันอยู่เลยเรื่องว่าเข้าโรงพยาบาลอะไรก็ยังคุยกันอยู่ มันขึ้นเครื่องเลยขอบคุณครับแม่ ขอบคุณมากครับ แต่เป็นห่วงอยู่ว่าเอ้ยทำไมวันนี้แม่ลินไม่อยู่ นี่
เดี๋ยวแม่ป้อมก็ถ่ายรูปเลย
อ่ะ อ่ะแม่ป้อมด้วย ญาติกันทั้งนั้น ป้อมใจปั้ม ขอบคุณครับแม่ นี่ไงเราป้อมใจปั้ม ขอบคุณครับอ่ะแม่ลิน
พี่ลินถ่ายใหม่พี่ลินถ่ายใหม่
นะครับ
ยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตารูปนี้สวย
ขอบคุณครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า ขายก้อนเท่าไหร่เนี่ยจะได้อุดหนุน
เค้กมาแล้วค่ะ
เอาไม่ใช่ ไม่พอเวลามาวัดจะเดินขายไงพวกอะไรต่ออะไรเราก็เลยมา ได้ฮะ อ่า นี่ขึ้นด้วยทำไมขาอ่อนอย่างนั้นล่ะ โอเค นี่ไง นี่ ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมแม่ ไม่ขึ้นได้ไหมตามใจนะ อ่ะขึ้นมา เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ แม่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับขอให้มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับแล้วก็อยู่รักหนูตลอดไปนะครับหนูก็จะอยู่รักคุณแม่ตลอดไปเช่นกันครับ
ใครอวยพรใครอะใครอวยพรใคร ใครอวยพร
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ อวยพรตัวเองด้วย ขอขอให้น้องไลอัน ร่ำรวยเงินทอง อ่าของานตอนนี้งานเยอะได้อยู่อนาคตไม่ต้องเยอะมากแต่ขอให้รวยๆก็พอ อ่าเพราะว่าคุยกับไปคุยกับพี่แอ๊กมาแล้วพี่แอ๊กว่าน้อง คำอวยพรเวลาไปขอพรอ่ะให้งานน้อยๆเงินเยอะๆก็พอ นะเออพี่แอ๊กก็ถือว่าดีนะนะนะครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่สมพรปากครับแม่มากอดทั้งคู่กันดีกว่า ขอบคุณนะครับแม่สุขสันต์วันเกิดครับรักครับแม่ขอบคุณครับ เดินทางไกลกันด้วยอ่ะเป็นห่วงเวลาเดินทางแต่ละที ยังไหวอยู่นะ ก็บอกให้ให้แม่ต้อมขับรถด้วยก็ไม่เอา ไม่ไว้ใจ
ต่อแถวให้มาอะไรนะ
<laughs> ไม่ดีกว่า สบายใจกว่า ตอนแรกง่วงๆไงพอจะให้แม่ต้อมขับอุ้ยตาสว่างเลย เป็นห่วง ขอบคุณครับแม่
เดี๋ยวต่อต่อแถวต่อแถวให้มาลัยตรงนี้นะคะแม่ป้อมแม่ป้อม เข่าไว้นี่แหละ ต่อแถวต่อแถว